ชิป Enphase ที่บอกว่าดี ใครเป็นคนผลิตให้ Enphase Microinverter นะคะ มีชิปอัจฉริยะที่เป็นตัวสั่งการทุกอย่างของระบบ ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชัน AC Architecture นะคะ โหมด Burst หรือแม้กระทั่ง Built-in Rapid Shutdown แต่รู้กันหรือยังคะว่า Enphase เนี่ยเลือกใช้โรงงานผลิตระดับโลก ไม่ใช่ว่าใครๆก็สามารถผลิตชิปให้กับเราได้นะคะ TSMC นะคะ เป็นผู้ผลิตชิปเซตอัจฉริยะให้กับเรา เป็น tech company ที่มีมูลค่ามากที่สุดอันดับ 9 ของโลก เขามีความสามารถในการผลิตชิปขนาดเล็ก นอกจากตัวเขาจะมีขนาดเล็กแล้วเนี่ย ข้อดีของชิปเขาก็ยังสามารถถ่ายโอนข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว และสามารถประหยัดพลังงานได้อีกด้วย ซึ่งเขานะคะก็เป็นผู้ผลิตสมองของสมาร์ทโฟน เช่น A Series ของ Apple หรือชิป Snapdragon ในหลาย ๆ รุ่นของ Android ยกตัวอย่างเช่น iPhone และ Enphase นะคะ ความเสถียรในการทำงานของเขานะคะ ไม่ต้องพูดถึงเลย เขาเนี่ยเสถียรสุด ๆ ในการจัดการความร้อนของทั้งสองนะคะ มีความคล้ายกันมาก ๆ เมื่อตัวอุปกรณ์มีความร้อนเกินกว่าอุณหภูมิที่ตัวอุปกรณ์สามารถรับได้ iPhone เนี่ยเขาจะค่อย ๆ ลดพลังงานในตัวเครื่องก่อน เช่น แสงหน้าจอมืดลง และค่อย ๆ ดับเครื่อง เมื่ออุณหภูมิกลับมาปกติ ผู้ใช้ก็สามารถเปิดเครื่องใช้งานได้เหมือนเดิมค่ะ ส่วน Enphase Microinverter เมื่อความร้อนภายในตัวอุปกรณ์เกินกว่า 95 องศา จะค่อยๆ ลดการทำงานลง และจะดับเมื่อความร้อนถึง 100 องศา จากนั้นเนี่ยเขาก็จะกลับมาทำงานโดยอัตโนมัติ เมื่ออุณหภูมิภายในอุปกรณ์กลับมาเป็นปกติค่ะ และที่สำคัญนะคะทั้ง iPhone และ Enphase เนี่ยเนื่องจากมีชิปที่มีความฉลาดมากๆ เมื่อเราซื้อเครื่องใหม่หรือว่าอุปกรณ์ใหม่ๆ แม้จะคนละรุ่นกัน แต่มันสามารถ sync กันได้ง่ายมากๆ และแน่นอนนะคะ ไม่ใช่ว่าใครๆเนี่ยสามารถให้ TSMC ผลิตชิปให้ได้ง่าย ๆนะคะ เขามีหลายเกณฑ์แล้วก็หลายกระบวนการที่จะต้องพิจารณากัน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความพร้อมในการลงทุน เนื่องจากการผลิตชิปของบริษัทเนี่ยต้องใช้เงินลงทุนมหาศาลในการผลิตพร้อมทั้งสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆ เพื่อสนับสนุนการผลิตด้วย การออกแบบและสเปคของชิป เราเนี่ยต้องเป็นคนออกแบบชิปและสเปคให้ชัดเจน เพื่อส่งให้ TSMC ตรวจสอบและพิจารณาว่าสามารถผลิตได้หรือไม่ ปริมาณในการผลิตบริษัทนะคะ ต้องมีการคาดการณ์ที่ชัดเจนเกี่ยวกับปริมาณชิปที่จะผลิตในแต่ละครั้ง เนื่องจาก TSMC เนี่ยมีขั้นต่ำในการผลิตของเขาอยู่แล้ว และในการผลิตของเขาในแต่ละรอบเนี่ยอาจใช้เวลาหลายเดือน หรืออาจจะเป็นปีเลย เพราะฉะนั้นนะคะไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะสามารถให้ TSMC เนี่ยผลิตชิปให้กับเขาได้ ต่อไปนะคะก็จะเป็นในส่วนของผู้ผลิตและก็ประกอบตัวอุปกรณ์ของ Enphase ค่ะ Foxconn เป็นผู้ผลิตอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์รายใหญ่ที่สุดในโลก นอกจากนี้เนี่ยยังเคยผลิตสินค้าให้กับ Microsoft HP IBM และอื่นๆอีกมากมายค่ะ และอีกเช่นกันไม่ใช่ใครๆนะคะ ก็สามารถให้ Foxconn ผลิตและประกอบอุปกรณ์ให้ได้ เนื่องจากเป็นบริษัทระดับโลก เกณฑ์ในการพิจารณาผลิตของเขาเนี่ยก็มีความเข้มไม่แพ้กัน แน่นอนในเรื่องของการลงทุนเนี่ยก็เป็นหนึ่งปัจจัย แต่ข้อพิจารณาอีกอย่างที่สำคัญเลยก็คือ มาตรฐานและข้อกำหนดของเขานะคะ ผลิตภัณฑ์ของคุณเนี่ยต้องมีความสอดคล้องกับมาตรฐานและกฎระเบียบของ Foxconn ไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานความปลอดภัยและสิ่งแวดล้อม ในไทยของเราก็มีบริษัทที่ร่วมงานกับ Foxconn นะคะ ก็คือปตท ที่เพิ่งจับมือร่วมกับ Foxconn เพื่อพัฒนาแพลตฟอร์มการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าและส่วนประกอบหลักเพื่อรองรับอุตสาหกรรม EV ในประเทศไทยนั่นเอง แหมไม่แปลกใจเลยนะคะเนี่ยว่าทำไม Enphase Microinverter ของเราถึงได้ทนทานแล้วก็เป็นอันดับหนึ่งของโลกค่ะ
สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม โทร 0655063888